もう一度遠くへ行け遠くへ行けと僕の中で誰かが歌う。どうしようもないほど熱烈。
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปรีวิว deck นะครับ และ deck ที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือ deck Tearlament นะครับ 1573 นะ ถือเป็น deck meta deck หนึ่งเลยนะครับ ที่กว่าจะออกมานะสำหรับ deck นี้เป็น deck ที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดภายใน deck กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างให้การ์ดมาครบหรือเปล่านะ ซึ่งเท่าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยก็ค่อนข้างให้ monster ที่ตัวทำ combo เนี่ยมาได้ครบนะครับ ก็น่าเล่นมากเลยนะ ใครที่สนใจก็ซื้อไปได้นะครับ 1573 3 deck น่าจะน่าเล่นเลยนะ โอเค ส่วนของ Extra Deck นะครับ เราจะมาเริ่มที่ Extra Deck นะ แล้วก็ค่อยไปส่วนของ Main Deck นะครับ คือ deck นี้เนี่ยจะเป็น deck แนว fusion นะครับ จะเป็น monster เป็นฟิวชั่นนะครับ เผาอสูรธาตุมืด ก็จะเป็นของ Extra Deck นะครับ ก็จะมี 1 2 3 ของ monster ของ Tearlament ที่เป็นฟิวชั่นจะมี 3 ใบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนเสริมนะ แล้วก็มีพวกที่อันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ด reprint ใหม่นะครับ แล้วก็มีลิงก์มาให้ด้วยนะ แต่ว่า deck นี้คือด้วยธีมของ deck อะมันเป็นตัวฟิวชั่นเนาะ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกการ์ดเสริมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น monster หลัก 3 ตัวของ deck นี้ที่เป็นใน Extra Deck นะครับฟิวชั่น โอเค ต่อมาส่วนของ Main Deck นะครับ Main Deck จะมี monster ที่เป็น monster หลักอยู่ 4 ตัวนะ ก็คือตัวนี้นะครับ 1 2 3 นะครับ แล้วก็ 4 นะตัวนี้ คือทุกตัวเนี่ยจะติดชื่อ Tearlament หมดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ตรงนี้ติดชื่อ Tearlament แล้วก็อันนี้ <coughs> คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น คือผมว่ามันก็เป็น Tearlament แหละ แต่ว่ามันมีแบบเป็น Tearlament คาชาทิล่านะครับ ซึ่งคาชาทิล่าเนี่ยมันจะเป็นอีกธีม deck หนึ่งผมว่าเหมือนใบนี้จะเป็นใบเชื่อม combo ของ deck นี้กับอีก deck หนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งใบนี้ก็นับเป็น Tearlament อยู่ อ่ะผมก็ให้เป็น 5 แล้วกัน โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คาชาทิล่านะครับ ตัวนี้เป็น monster เสริม คือส่วนใหญ่เนี่ย คือหลังๆอ่ะมันจะเริ่มแบบเป็นธีมแบบเป็นเนื้อเรื่องแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูการ์ดใบอื่นก่อนนะครับ อันนี้เป็น monster เสริมของ D Hero นะ เพราะว่าเมื่อกี้จะเห็นว่ามีฟิวชั่นของ D Hero ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น monster เสริมของ deck แนวเป็นผู้พิทักษ์สุสานฟาโรห์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เท่ดีนะ น่าเล่นนะ โอเค อันนี้จะเป็นส่วนของ monster ต่อมาจะเป็นส่วนของเวทนะครับ เวทของ deck นี้ก็จะมีเวทปกติเป็นใบนี้นะครับ เป็น เวทความเร็วสูงนะครับ เป็นเวทต่อเนื่อง แล้วก็เป็นเวท field นะครับ ประมาณนี้ คือจะเห็นว่าจะมีตัวนี้เหมือนเป็นตัวเอก แล้วก็มีตัวนี้เป็น ของ Tearlament นะครับ คือธีมในเรื่องอันนี้ก็อยู่ในน้ำอะไรประมาณนี้เสร็จปุ๊บ คือส่วนของตัวเนี้ยมันจะเป็นของ เวทที่เป็น เหมือนมันจะไม่ได้ติดชื่อ Tearlament นะครับ แล้วแต่ว่าก็ยังมีธีมของตัวนี้อยู่ คือแบบ <coughs> อารมณ์เหมือนมันเชื่อมกันนะครับของเนื้อเรื่อง แล้วก็เป็นเวท field เสริมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเวทของผู้พิทักษ์สุสานเมื่อกี้ที่มี monster เสริมนะครับ แล้วก็เป็นแนว hand trap เป็นการ์ดไว้ขัดนะครับอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มี fluid นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกับดักนะครับ ส่วนของกับดักของ Tearlament ก็จะมีใบนี้นะครับ มีใบนี้ใบนี้คือแบบธีมมันเหมือนเป็นเนื้อเรื่องอะคือใบเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นกับดักของ Tearlament นะแต่พอมาอ่านดูอะมันเป็น ทริวิ ทริคาม่านะครับซึ่งน่าจะไม่ใช่ของ Tearlament นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ใน deck อะไรแต่ว่าเนี่ยดูจากไอ้ monster ที่เป็นตัวอยู่ในการ์ดอะมันคือตัวเนี่ย มันคือตัวเดียวกันแต่ว่ามันไม่ได้ติดชื่อ Tearlament นะครับการ์ดกับดักใบนี้นี่แหละคือมันก็จะเป็นแบบธีมเหมือนธีมเนื้อเรื่องที่เขาเอามาทำซึ่งจริงๆเหมือนมันก็เป็นธีมเนื้อเรื่องที่เชื่อมกันมาอยู่หลายเรื่องอยู่แล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ deck Tearlament นะครับ1573คือผมว่ามันเป็น deck ที่น่าเล่น deck หนึ่งคือผมยังไม่เคยเล่นหรอกแต่ว่าผมเคยเห็นเขาในงานแข่งเมื่อประมาณปีที่แล้วนะเพราะว่า meta ของอันนั้นอ่ะมันจะเร็วนะครับก็ตัวเนี้ยมันเพิ่งออกมาก็ คือผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเลิกเล่นกันไปนะเพราะคือปัจจุบันอะคนเล่น Tearlament ยังมีอยู่แต่ว่าน้อยอาจจะเป็นเพราะว่า deck ใหม่ที่ออกมามันค่อนข้างโหดกว่าแล้วก็ทำ combo ได้อันนั้นกว่าหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนผมก็เคยเห็นแบบว่าไอ้พวกการ์ดพวกเนี้ยมันติด limit นะถ้าไม่แน่ใจใบเนี้ยมันติด limit 2ใบมันก็เลยอาจจะทำให้ combo ของ Tearlament เนี่ย เล่นยากขึ้นหรือว่าแบบ combo ติดยากขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่เล่นตาม banlist ก็จะ3ใบก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นตาม banlist ก็โอเคผมว่ามันยังเล่นได้ถือเป็น deck meta deck หนึ่งที่น่าเล่นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ